นักวิทยาศาสตร์วัดหลุมดำจากรัศมีชวาร์ซชิลด์จากระยะห่างที่แรงดึงดูดเริ่มและตัวหลุมดำเอง หลุมดำที่เล็กที่สุดของเรามีรัศมี 11.2 กิโลเมตร รัศมีของหมายเลข 2 ยาว 12.9 กิโลเมตร หลุมดำขนาดเล็กนี้สามารถเห็นได้ตอนที่มันกินวัตถุจากดวงดาวที่กำลังผ่านไป ดาวสีแดงดวงใหญ่ UY Scuti ซึ่งจุโลกได้กว่า 4,000 ล้านล้านดวง แต่ตัวหลุมดำนั้นมีรัศมีประมาณ 25.8 กิโลเมตร V404 ซิกนีใหญ่กว่าเล็กน้อย มีรัศมี 27 กิโลเมตร มันหมุนรอบดาวฤกษ์ยักษ์ทุกๆ 6 วัน โดยค่อยๆ ดูดซับก๊าซที่ออกมาจากมัน ดาวบีเทอร์จูสเป็นหลุมดำรัศมีขนาด 34 กิโลเมตร เมื่อมันระเบิดเป็นซูเปอร์โนวา มันจะสว่างให้เห็นตอนกลางวัน และสร้างเงาบนโลกตอนกลางคืน ดาวปริชาติมีรัศมี 38 กิโลเมตร ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ 700 เท่า แต่ก็หนาแน่นน้อยกว่าถึงล้านเท่า ซิกนัส X1 43.7 กิโลเมตร หลุมดำความหนาแน่นสูงที่สามารถบดขยี้สิ่งของที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์หลายเท่า ให้เหลือขนาดเท่ากับเมือง M33 X7 46 กิโลเมตร สักวันหนึ่งดาวที่อยู่ใกล้กับหลุมดำนี้จะแตกออก และสร้างระบบที่มีหลุมดำ2หลุม ตอนนี้เรามีดาวใหญ่ของจริงเลย ซึ่งใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ถึง 2,000 เท่า แต่หลุมดำของมันมีขนาดแค่ 50 กิโลเมตร เล็กกว่าแกรนด์แคนยอนอีก อีกไม่นานมูซีฟิอัสอาจกลายเป็นหลุมดำรัศมี 57 กิโลเมตร มันถูกล้อมรอบด้วยชั้นฝุ่นและไอน้ำขนาดใหญ่ ดาวไรเจลเผาไหม้เชื้อเพลิงไฮโดรเจน เร็วกว่าดวงอาทิตย์ของเรากว่าพันเท่า และอาจเกิดซูเปอร์โนวาในอีกไม่นาน หลุมดำของมันมีรัศมี 62 กิโลเมตร เอาล่ะ มาที่หลุมดำที่มีรัศมี 931 กิโลเมตร มันผลิตพลังงานออกมาได้ดีเยี่ยม จนนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มต้องการใช้พวกมันเป็นพลังงานให้ยานอวกาศ M82X1 มีรัศมี 1,300 กิโลเมตร ไม่มีใครบอกได้แน่ชัดว่ามันคือหลุมดำ แต่มันสว่างกว่าดวงดาวอื่นๆมาก ตอนนี้มาถึงขนาดที่ใหญ่กว่า 3,800 กิโลเมตรแล้ว วิวที่มองจากมันดูน่าตื่นตาตื่นใจ เพราะถูกล้อมรอบด้วยกลุ่มก้อนดาวที่มีความร้อนสูงมาก NGC 1313X1 มีรัศมี 14,800 กิโลเมตร คุณไม่ถูกดูดเข้าไป แต่สิ่งของจะตกไปในนั้น มาที่หลุมดำ HLX1 ที่มีรัศมี 59,000 กิโลเมตร จริงๆ แล้วในทางช้างเผือกนั้นอาจมีหลุมดำได้ถึงพันล้านแห่ง IC 342 เป็นหลุมดำขนาดยักษ์แห่งแรกที่มีรัศมี 1.5 ล้านกิโลเมตร มีหลุมดำแบบนี้ตั้งอยู่ในใจกลางกาแล็กซี่ส่วนใหญ่ และตรึงให้พวกมันอยู่ด้วยกันในอวกาศ กลุ่มดาววงเวียน มีรัศมี 3.8 ล้านกิโลเมตร ซึ่งปล่อยก๊าซความร้อนสูงไปทุกทิศทาง เหมือนผมนี่แหละ และกลุ่มก๊าซก็ไหลกลับไปเหมือนน้ำพุอวกาศยักษ์ เมซีเย 32 9.7 ล้านกิโลเมตร หลุมดำค่อยๆสูญเสียมวลของมันไปในอวกาศจนระเหยไปหมด ซาจิทาเรียส A เป็นหลุมดำท้องถิ่นขนาดยักษ์ของทางช้างเผือก มันมีรัศมี 12 ล้านกิโลเมตร ซึ่งใหญ่พอที่จะวางดาวพฤหัส 170 ดวง บนเส้นผ่านศูนย์กลางของมัน แม้มันจะมีรัศมี 15 ล้านกิโลเมตร แต่เมซีเย 61 ก็มีแกนกลางของกาแล็กซี่ร่วมกับกลุ่มดาวที่มีขนาดใหญ่และหนาแน่นมาก NGC 3783 มีรัศมี 26 ล้านกิโลเมตร หลุมดำต่างๆ จะหมุนรอบตัวเองด้วยความเร็วเกือบเท่าความเร็วแสง ต่อมาเป็นหลุมดำที่มีรัศมี 29 ล้านกิโลเมตร ถ้ากาแล็กซี่ 2 แห่งชนกัน หลุมดำขนาดยักษ์ 2 แห่งอาจมีแกนกลางของกาแล็กซี่ร่วมกัน ปัจจุบันหลุมดำแห่งนี้มีรัศมี 36 ล้านกิโลเมตร โดยมีวงแหวนฝุ่นหลายพันล้านกิโลเมตรล้อมรอบอยู่ NGC 3227 41 ล้านกิโลเมตร ถ้าคุณตกลงไปในหลุมดำ คุณจะโดนยืดออกเหมือนเส้นสปาเกตตี้ และเพื่อนเรียกคุณว่าเฟตตูชินี่ได้เลย หลุมดำต่อมาเป็นหลุมดำขนาดยักษ์ รัศมี 62 ล้านกิโลเมตร มันครอบครองพื้นที่กาแล็กซี่ที่มีขนาดเล็กกว่าทางช้างเผือก 500 เท่า เมซีเย 108 มีรัศมีความกว้าง 71 ล้านกิโลเมตร ในบางครั้งหลุมดำก็คายวัตถุขนาดเท่าดาวเคราะห์ด้วยความเร็ว 34 ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมง มาคาเรียน 335 มีรัศมีกว้าง 77 ล้านกิโลเมตร หลุมดำขนาดใหญ่สามารถสร้างวัตถุได้มากพอ ต่อการสร้างดาวดวงใหม่ ซึ่งก่อตัวนอกกาแล็กซี่ของมัน ด้วยรัศมี 112 ล้านกิโลเมตร หลุมดำลึกลับแห่งนี้เริ่มขยายตัวช้าลง ในช่วง 25,000 ปีที่ผ่านมา เมซีเย 96 142 ล้านกิโลเมตร กฎของฟิสิกส์ถูกทำลายในหลุมดำ ดูเหมือนสิ่งของที่ตกเข้าไปจะช้าลง เมื่อยิ่งอยู่ใกล้มัน เซนทอเรียส A มีรัศมี 162 ล้านกิโลเมตร มันเล็กกว่าพี่น้องที่ถูกเรียกว่าหลุมดำไมโคร ซึ่งตั้งอยู่เพียงพันล้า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 นของนาโนวินาที หลุมดำต่อมามีรัศมีกว้าง 206 ล้านกิโลเมตร หลุมดำในกาแล็กซี่ใกล้เคียงสามารถปล่อยแก๊สพร้อมกันได้ แฟรอ 9 236 ล้านกิโลเมตร หลุมดำขนาดใหญ่มาก สามารถหยุดการเกิดของดวงดาวในกาแล็กซี่ได้ หลุมดำที่ผมขี้เกียจอ่านชื่อมันมีรัศมี 266 ล้านกิโลเมตร กาแล็กซี่แห่งนี้มีหลุมดำขนาดยักษ์ถึง 3 แห่งที่แกนกลาง มาถึงหลุมดำที่มีรัศมีกว้าง 384 ล้านกิโลเมตร เมื่อคุณติดอยู่ในหลุมดำ คุณหนีไปไหนไม่ได้ แต่สามารถใช้จรวดเพิ่มระยะทางในการตกลงไปได้ รู้เอาไว้ก็แล้วกัน หลุมดำของกาแล็กซี่แอนโดรเมดามีรัศมีกว้าง 502 ล้านกิโลเมตร มันจะเข้ามาชนกับทางช้างเผือกในอีก 4,500 ล้านปี ระวังไว้หน่อยก็ดีนะ หลังจากแอนโดรเมดาก็มาถึงหลุมดำที่มีรัศมี 650 ล้านกิโลเมตร การกำเนิดของหลุมดำขนาดยักษ์ใช้เวลาน้อยกว่า 1,000 ล้านปี แต่สำหรับหลุมดำที่เล็กที่สุดนั้นสามารถกำเนิดขึ้นได้ภายในไม่กี่วินาที เมซีเย 59 มีรัศมีเกือบ 798 ล้านกิโลเมตร หลุมดำแห่งนี้หมุนวนในทิศทางตรงกันข้ามกับกาแล็กซี่ของมัน และดูเหมือนจะยังหลับอยู่ หลุมดำนี้มีรัศมี 1,000 ล้านกิโลเมตรเลยล่ะ หลุมดำตรวจพบได้จากวัตถุที่มีความร้อนสูงมาก ซึ่งกำลังหมุนรอบมันอยู่เท่านั้น หลุมดำในกาแล็กซี่ NGC 4261 ถูกหล่อเลี้ยงด้วยจานฝุ่นที่กว้างถึง 800 ปีแสง ส่วนตัวหลุมดำเองมีรัศมีกว้าง 1,200 ล้านกิโลเมตร NGC blah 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 1,500 ล้านกิโลเมตร แม้กระทั่งหลุมดำที่ใหญ่ที่สุด ก็ไม่ใหญ่พอที่จะกลืนกินกาแล็กซี่ทั้งหมดที่ล้อมรอบมันได้ ดีแล้วล่ะ เมซีเย 49 เรามาถึงหลุมดำที่มีรัศมีถึง 1,700 ล้านกิโลเมตรแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าหลุมดำสร้างกาแล็กซี่ หรือกาแล็กซี่ทำให้เกิดหลุมดำกันแน่ NGC 1275 2,400 ล้านกิโลเมตร หลุมดำต่างๆที่ถูกค้นพบ มีระยะห่างจากโลกมากกว่า 13,000 ล้านปีแสง หลุมดำนี้มีรัศมี 2,900 ล้านกิโลเมตร การระเหยของมันใช้เวลายาวนานกว่าอายุของจักรวาลในปัจจุบันมากๆ ด้วยรัศมี 3,500 ล้านกิโลเมตร หลุมดำแห่งนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่กว่าวงโคจรของดาวเนปจูน 11 เท่า เมซีเย 84 4,400 ล้านกิโลเมตร ดาวฤกษ์และกลุ่มแก๊สโคจรรอบหลุมดำนี้ด้วยความเร็ว 1.4 ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยรัศมี 5,900 ล้านกิโลเมตร ทำให้หลุมดำแห่งนี้มีขนาดใหญ่ จนให้ความร้อนกับแก๊สที่อยู่ห่างไกลถึง 700 ปีแสง ซึ่งกำลังไหลเข้าสู่หลุมดำ ซิกนัส A 7,400 ล้านกิโลเมตร นักวิทยาศาสตร์ได้สังเกตการยิงพลังงานที่ฉลับไปยังกลุ่มเมฆแก๊สที่อยู่ใกล้ๆ เมื่อไม่นานมานี้ โหดร้ายจัง เฮอร์คิวลิส A ที่มีรัศมี 12,000 ล้านกิโลเมตร มีน้ำหนักมากกว่าหลุมดำที่ใหญ่ที่สุดของทางช้างเผือกถึง 1,000 เท่า เมซีเย 60 13,300 ล้านกิโลเมตร หลุมดำที่ใหญ่ที่สุดสามารถขยายตัวได้เร็วกว่ากาแล็กซี่ของพวกมัน และอาจฉีกกาแล็กซี่ให้กระจุยได้ นั่นเป็นคำขอบคุณเหรอ M87 เป็นหลุมดำหลุมแรกและหลุมเดียวที่เราเคยถ่ายรูปได้ ซึ่งสิ่งที่เราเห็นนั้นมีรัศมีถึง 19,000 ล้านกิโลเมตรเลยล่ะ NGC อะไรสักอย่าง 22,000 ล้านกิโลเมตร วัตถุที่เข้าไปในหลุมดำไม่มีทางกลับออกมาสู่จักรวาลได้อีก เรามาถึง NGC 3842 ที่มีรัศมี 28,600 ล้านกิโลเมตร สสารอาจเดินทางไปยังอนาคตเมื่อพวกมันเข้าไปในหลุมดำ แล้วก็ถึงเวลาของเหล่าปีศาจตัวจริง หลุมดำนี้มีรัศมีที่ 30,000 ล้านกิโลเมตร แสงสว่างจากมันเดินทางไปทั่วจักรวาลมาเป็นเวลาเกือบ 11,000 ล้านปีแล้ว และเพิ่มอีกไม่กี่พันล้าน เราก็มาถึงหลุมดำที่มีรัศมี 34,000 ล้านกิโลเมตร หลุมดำอาจมีหน้าที่สร้างจักรวาลของเรา เช่นเดียวกับแห่งอื่นๆ หลุมดำยักษ์แห่งต่อไปมีรัศมี 49,000 ล้านกิโลเมตร ผู้เชี่ยวชาญบางคนคิดว่ามันมีร่องรอยของหลุมดำที่อาจจะมีอยู่ก่อนการเกิดขึ้นของจักรวาลซะอีก หลุมดำ OJ 287 มีรัศมี 53,000 ล้านกิโลเมตร หลุมดำต่างๆมีน้ำหนักมาก จนทำให้อวกาศรอบมันโค้งอย่างเห็นได้ชัด เราพูดถึง NGC มาเยอะแล้ว ส่วนอันนี้มีรัศมี 59,000 ล้านกิโลเมตร หลุมดำใหญ่ยักษ์นี้ปรากฏขึ้นในกลุ่มกาแล็กซี่ขนาดใหญ่ และกลืนกินแก๊สความร้อนสูงในจำนวนมหาศาล ทุกอย่างเกี่ยวกับแก๊ส ยังไม่หมดนะ หลุมดำแห่งนี้มีรัศมี 88,600 ล้านกิโลเมตร ทำให้เส้นผ่านศูนย์กลางของมันใหญ่กว่าวงโคจรของดาวพลูโต 14 เท่า ส่วนพี่ชายของมันมีรัศมี 100,000 ล้านกิโลเมตร หลุมดำที่มีมวล 0.9 กิโลกรัม จะใช้เวลา 1,000 ล้าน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 ปี ในการดูดโลกเข้าไป หลุมดำมหึมาแห่งต่อไป มีรัศมีถึง 118,000 ล้านกิโลเมตร เราต้องเดินทางด้วยความเร็วแสงกว่า 1,000 ปี เพื่อไปให้ถึงหลุมดำที่ใกล้ที่สุด โฮมเบิร์ก 15A 142,000 ล้านกิโลเมตร เมื่อคุณเข้าใกล้หลุมดำ อวกาศรอบตัวคุณจะเคลื่อนที่เร็วกว่าแสง TON 618 อาจเป็นหลุมดำที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ด้วยรัศมี 195,000 ล้านกิโลเมตร และสว่างเท่ากับดวงอาทิตย์ 140 ล้านล้านดวง หาอะไรมาปิดหน้าด้วยนะ การที่มันเป็นกาแล็กซี่ที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลที่เรารู้จัก IC 1101 จึงอาจมีหลุมดำที่ใหญ่ที่สุดเช่นกัน โดยมีรัศมี 207,000 ล้านกิโลเมตร เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่คือวิดีโออื่นๆที่ผมคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส